ครับ มื้อนี้ก็สิได้ ครับ มื้อนี้ก็สิได้ซ้อมรับมือกับสถานการณ์ความบ่สงบของบ้านเมือง หรือความขาดแคลนอาหารการกิน ว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ มื้อนี้เผอิญก็บ่มีข้าว มีแต่ข้าวเปลือก ก็เลยมาแกะมาทุบเม็ดมัน เป็นคือข้าวกล้อง ก็เลยสิเอามาใส่หม้อ ลงหุงลงต้มเหมือนที่หนึ่ง สิประมาณกำมือหนึ่งนะครับนี่ นะ กำมือหนึ่งครับ นะ ลองเบิ่ง ทีนี้แนวอยู่แนวกินก็ไปหาบ่ได้ล่ะครับ ก็ไปหาได้แต่ผักบุ้งครับ นี่ ผักบุ้งนำไฮ่นาเนี่ยครับ โอ้ ไหล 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 นำไฮ่นา ก็เลยหาเก็บมา เอามาใส่มาต้มใส่ข้าวลองเบิ่งครับ นะ บ่มีพริกมีเกลือ บ่มีหยังจักแนวนะครับ แบบธรรมชาติ เอาเกลือแร่จากธรรมชาติของไอ้ผักบุ้งกับข้าวเบิ่งครับ มันสิเป็นจั่งใดครับ นะครับ พอดีครับ มีไข่เหลืออยู่ในครัวอยู่สองหน่วย ก็เลยจะทุบใส่นำกันเลยครับ อ้าว โอเค เอา ปิดหม้อไว้ก่อน สุกหรือยังน้อเนี่ย โอ้ย สุกแล้วครับ สุกแล้วครับ หิว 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 หิว